สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับในส่วนของ งูไล่นกนะครับเนื่องจากที่บ้านนะครับนกชอบมาทำรังนะครับ แล้วก็ชอบมาขี้หน้าบ้านนะ เรามาดูกันนะครับ สำหรับ งูที่เราสั่งมานะครับ ก็ สี่ห้า เดือนแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะไล่นกได้นะครับ นะครับ พวกนกเขาพวกนี้นะครับ ชอบมาจับสายไฟนะครับ ตรงนั้นนะครับ ชอบมาทำรังในส่วนของ คอมเพรสเซอร์นะครับด้านหลัง นะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ชอบทำรังนะครับเราต้องเอางูมาหลอกมันนะครับให้งูกินตับนะ นกจะได้กลัวนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ว่าการติดตั้งติดตั้งยังไงนะตรงนี้ ครับ ตรงนี้นะครับเป็นคอมเพรสเซอร์ ที่นกชอบมาทำรัง อยู่บ่อยครั้งเลยนะครับตรงนี้ แต่ตั้งแต่ติดตั้งในส่วนของงูปลอมเข้าไปนะครับ หายไปเลยนะครับ สงสัยมันจะงัว นะครับสงสัยจะกลัวงูนะครับงูปลอมของเรานะครับ นี่ครับงูที่เราติดตั้งไว้ใน คอมเพรสเซอร์นะครับงูเขียว เราหลอกมันนะครับตรงนี้นะ นี่ นะให้สั่งให้งูกินตับนะครับงูเขียวกินตับมันนะครับ มันคงกลัวนะไม่กล้าเข้ามาเลยนะตรงนี้ นะ นะ แขวนไว้มันไม่กล้าเข้าเลยนะครับ ปกติก็จะทำรังอยู่ บริเวณหลังคอมเพรสเซอร์ตรงนี้นะครับ บ่อยครั้งเลยนะครับ แต่ตั้งแต่ติดตั้งงู ตัวนี้ไปนะครับหายไปเลยนะครับไม่กล้าเข้ามาใกล้เลยนะครับตรงนี้ โอเคครับจบแค่นี้ครับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเอามาลงให้ใหม่ครับผม